จะไปอยู่ภายใต้อาณาจักรของประเทศเวียดนามและหลังจากนั้นเนี่ยเขาเห็นเวียดนามเพลี่ยงพล้ำเขาก็อยู่ภายใต้เขาก็กลับมาอยู่ภายใต้ของสยามอีกตอนสมัยก่อนรัชกาลที่4จากนั้นปุ๊บเนี่ยพอมันยุคล่าอาณานิคมตอนสมัยเนี่ยประมาณหลังรัชกาลที่4จนมากระทั่งต่อยอดรัชกาลที่5เนี่ยนะคะย้อนไปประมาณ 200-300 ปีเนี่ยนะคะจากนั้นปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเขาเนี่ยนะคะก็ถูกฮุบโดยประเทศฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็มาควบรวมเขาเพื่อที่จะมาขุดเหมืองแร่ขุดทองคำขุดนั่นขุดนี่ประเทศฝรั่งเศสก็คือเป็นประเทศที่มันประเทศเล็กๆอยู่ในเมืองหนาวแล้วก็ไม่มีหาอะไรก็จะต้องไปนั่งล่าอาณานิคมเอาจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเดี๋ยวก็ไปล่าอาณานิคมเอาตรงกลุ่มคนผิวดำตรงแถวแถวกลุ่มคนผิวดำอ่ะมองโกมั่งอะไรมั่งไงเดี๋ยวก็ไปล่าอาณานิคมเอาแล้วก็ไปยึดเอาที่ไหนไปฆ่าสมมติว่าไปฆ่า เขาเรียกว่าผู้ครองเมืองประเทศใดได้เนี่ยฝรั่งเศสก็จะไปยึดแล้วก็ให้เขาส่งสวย แต่ปรากฏยึดประเทศไทยไม่ได้ เพราะมีพระสยามเทวาธิราชก็คือรัชกาลที่5ทรงมีกุศโลบายทางการยุทธการต่างๆแล้วก็เป็นเพื่อนกับนะครับเป็นเพื่อนกับกษัตริย์โซเวียตเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ฝรั่งเศสมันก็เลยกลัวโซเวียตทั้งแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่5เนี่ยก็นะคะ หลังจากที่มันมีงอนแง่นงอนแง่นว่าฝรั่งเศสมันจะมาฮุบมันจะมาฮุบสยามอยู่แล้วอะนะคะท่านก็เลยไปขอพึ่งประเทศโซเวียต เพื่อนท่านซึ่งเป็นกษัตริย์ที่โซเวียตซึ่งเคยเรียนหนังสือด้วยกันตอนสมัยไปเรียนต่างประเทศเนี่ยก็เลยถ่ายรูปนะคะทรงถ่ายรูปอย่างนี้เลยตอนที่ถ่ายรูปเนี่ยนะฉันจะบอกให้มีภาพภาพหนึ่งในหลวงรัชกาลที่5ทรงนั่งแล้วก็มีกษัตริย์โซเวียตนั่งเธอรู้ไหม กษัตริย์กัมพูชานั่งอยู่ข้างล่างหมอบอย่างนี้เลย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 ตรงนี้คือกษัตริย์ประเทศไทยตรงนั้นคือกษัตริย์โซเวียตกษัตริย์กัมพูชาหมอบคุกเข่าอย่างนี้เลยคุกเข่าอย่างนี้เลยคุกเข่าอย่างนี้เลยฉันจะบอกให้นี่คือภาพประวัติศาสตร์นะและสามารถดูได้หาดูได้ search ในกูได้เลย แล้วก็เวลา search ได้ก็แปลเป็นภาษาเขมรให้มันด้วยว่าเนี่ยแหละพระเจ้าอยู่หัวของมึงเนี่ยกราบแทบพระบาทพระเจ้าอยู่หัวของกูมาเป็นชาติชาติแล้วมาเป็นสองชาติแล้วจะบอกให้คนละกันคนละชั้นกันถูกต้อง มึงให้รู้จักที่ต่ำที่สูงมั่งนั่นแหละจากนั้นปุ๊บ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยประเทศฝรั่งเศสซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในสมัยนั้นเนี่ยมันก็กังวลใจต่ออำนาจของทางโซเวียตนะคะเพราะว่าภาพของพระเจ้าอยู่หัวของเรากับภาพของพระเจ้าอยู่หัวโซเวียตเนี่ยก็ได้แชร์ไปทั่วโลกเลยโดยกุศโลบายของ โซเวียตหรือว่ารัสเซียปัจจุบันนี้นะคะ ก็ท่านก็ทรงช่วยแหละนะคะจากนั้นปุ๊บ โดยช่วยโดยที่ไม่ต้องลบพุ่งอะไรกันเลยอ่ะ ก็เป็นที่เกรงขามพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5จึงเป็นที่เกรงขามนะคะจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะก็ปรากฏว่านะประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็เข้ามาเพื่อที่จะมายึดนี่แหละแต่ปรากฏเขาก็หันหัวเรือไปที่ประเทศกัมพูชาทีนี้ก็ไปตอดเอาที่กัมพูชาตอดไปตอดมาตอดไปตอดมาก็ไปยึดกัมพูชาพอประเทศฝรั่งเศสไปยึดกัมพูชาได้ก็ไปยึดอยู่ที่ประเทศเวียดนามได้แล้วก็ไปยึดประเทศลาวได้ด้วย แล้วทีนี้เนี่ยปรากฏว่าการยึดไปยึดไปยึดไปเหล่านี้เนี่ยคือพระเจ้าอยู่หัวในสมัยนู้นก็ต้องตัดเขาเรียกว่าเฉือนเนื้อเฉือนออกไปเฉือนออกไปเฉือนฝั่งลาวไปเฉือนทางฝั่งไปแล้วก็เราก็รักษาได้แค่ถึงจังหวัดตราดรักษาจังหวัดตราดมาแล้วก็เสียจังหวัดศรีโสพลไปเสียจังหวัดอะไรต่างๆไปคุณจะสังเกตเห็นว่าประชาชนชาว จังหวัดศรีโสพลทางฝั่งประเทศเขมรนะแล้วก็ประชาชนทาง พระตะบองอะไรพวกนั้นนะจะพูดภาษา คล้ายๆกันกับนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะพูดภาษาคล้ายๆกันกับไอ้อะไรนะพูดภาษาคล้ายๆกันกับโคราชอะภาษาโคราชอะ นั่นแหละนะคะทุกคนพูดคล้ายๆกับภาษาโคราชนะคะทุกคน อ่ะจัดไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทีนี้ ภาษาสวย แล้วก็ เราเนี่ยสีดินแดนไปอ่ะ14 ครั้ง ครั้งแรกๆเนี่ย เราเสีย12 ปันนา12 ปันนาเมื่อก่อนเคยเป็นอาณาจักรสยาม12 ปันนาจำไว้นะ12 ปันนาจริงๆคือล้านนาของเราเลย ถ้าปัจจุบันนี้12 ปันนายังอยู่12 ปันนาคือล้านนาของประเทศสยาม แล้วก็ติดกับประเทศจีนแล้วเราจะมีชายแดนติดจีนเลย เราจะติดยูนนาน เราจะไม่ใช่แค่ติดกับพม่า แต่เราจะติดกับยูนนานโดยผ่านล้านนาโดยผ่านล้านนาของเราก็คือออกเชียงใหม่ ออกเชียงใหม่ไปออกเชียงรายไปเนี่ยก็ไป12 ปันนานะแล้วก็ไปตรงยูนนาน นั่นแหละจริงๆเป็นดินแดนของสยามเรามาก่อน อาณาจักรเราเกรียงไกลไปถึงนะเราเสีย12 ปันนาไปจากนั้นเราก็มาเสีย12 จุไทย12 จุไทยจำไว้12 จุไทยมึงดูชื่อก็รู้แล้วเป็นไทยเห็นไหม12 ปันนาเห็นไหมไม่ใช่ภาษาพม่าเลย ไม่ใช่ภาษาจีนด้วย ปันนาเนี่ยเป็นภาษาไทยล้านนา12 ปันนาคืออะไร12 ปันนา ปันนาก็คือมีนาเป็นพันๆน่ะ คำว่านาก็คือภาษาล้านนาภาษาไทยภาษาสยาม ไม่ใช่ภาษาพม่าเลยไม่ใช่ภาษากะเหรี่ยงเลยเห็นไหม12 ปันนาเป็นล้านนาของประเทศสยามมาก่อนเราเสียไปเพราะตอนนั้นเป็นช่วงยุค ลุกไล่ล่าอาณานิคมของอังกฤษ อังกฤษก็เลยไปยึดพม่าแล้วก็ไปยึดพวก12 ปันนา พวกอาณาจักรที่มันอยู่ที่เป็นเจ้า12 90เจ้า12 เมืองอ่ะแล้วพม่ามันยึดไปอ่ะนั่นแหละอังกฤษมันก็เลยยึดไปด้วยเลยเข้าใจยัง แล้วเราก็เสีย12 จุดไทย12 จุดไทยก็คืออยู่ระหว่างลาว กับประเทศล้านนากับล้านนาของเราแล้วก็ ประเทศพม่าเราเสีย12 จุไทยไปอีก12 จุไทยจริงๆก็คือเขตล้านนาของเราอยู่ตรงด้านเหนือของจังหวัดเชียงราย เห็นไหมมันก็เลยทำให้อารยธรรมมันใกล้กันเพราะจริงๆเขาคือประเทศไทยล้านนาสมัยก่อน ถ้าย้อนไปประมาณสัก 200-300 ปี ต่อมา เรามาเสียอะไรอีกเราเสียกลันตัง กันตานูเราเสียปีนังปีนังเมื่อก่อนอยู่ในเขตสยาม ปีนังเนี่ยอยู่ในเขตสยามเราเป็นของเราเราต้องตัดปีนังให้กับอังกฤษ ตอนที่อังกฤษเนี่ยไปยึดมาเลเซียอังกฤษเป็นเมืองขึ้นของ มาเลเซียเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ อังกฤษก็เลย พอยึดมาเลเซียไปได้แต่ปีนังเป็นของสยาม อังกฤษก็ไปยึดปีนังไปเพราะบอกว่าจะให้มันเป็นของมาเลเซียแล้วก็ไปยึดกันตานูไปยึดอะไรต่างๆแถบๆนี้ไปเธอไปดูแผนที่ได้เลย เพลงที่เขาแต่งเรื่องเสียดินแดนอะจำได้ไหมเสียดินแดนครั้งที่หนึ่ง เสียดินแดนครั้งที่สองใช่เกาะหมากปีนังเมื่อก่อนชื่อจนกระทั่งมาจุดล่าสุดเราก็มาเสียตรงนี่แหละศรีโสพลพระตะบองแถบนี้ แล้วทำไมเราจึงเธอรู้ไหมจังหวัดตราดเนี่ย ชาวจังหวัดตราดเนี่ยนะฉันจะบอกให้การที่เธอไปเลือกไอ้พวกสสล้มเจ้าเนี่ยเป็นความอัปยศที่สุดของพวกจังหวัดตราดนะฉันจะบอกให้ใครอยู่จังหวัดตราดเนี่ยกูขอด่าฝากแป๊บหนึ่ง กูขอด่าฝากก่อนถ้าเกิดกูเป็นนายกรัฐมนตรีกูขี้เกียจไปด่ามึงตอนกูเป็นนายกแต่ตอนนี้กูยังไม่ได้เป็นนายกกูยกกับตอนนี้กูยกกระบังอย่างเดียวตอนนี้กูเป็นอียกกระบังก่อน กูยังไม่ได้เป็นนายกกูด่ามึงก่อนกูขอด่ามึงก่อนถ้ากูเป็นนายกกูจะด่าประชาชนไม่ได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูก่อนจะด่ากูขอกินฝรั่งขี้นกก่อน เอา ลืมไปว่าขายของอยู่อ่ะเอา อันนี้ไหม มาร์กหน้าไหมเจ๊มาร์กหน้าเจ๊ต้องมีนะรู้ไหม จังหวัดตราดเนี่ยปกติมันจะต้องเป็นเขมร จังหวัดตราดเนี่ยถ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ไม่รักษาเอาไว้คุณต้องเป็นเขมร คุณจะต้องถูกตัดไปเหมือนกับจังหวัดศรีโสพล พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เพียงเพื่อที่จะรักษาจังหวัดตราดและน่านทะเลของเราเอาไว้ จังหวัดตราดจังหวัดเล็กๆยาวมาประชากรก็น้อยจังหวัดก็เล็กๆแต่ท่านเนี่ยทรงรักษาจังหวัดตราดเอาไว้เพื่อที่รักษาหน้าทะเลของเราเอาไว้หน้าทะเลตรงเกาะกูดหน้าทะเลตรงจุดอ่าวไทยนั่นน่ะ เพื่อรักษาเอาไว้ จึงต้องแยกแลกกับศรีโสพล และพระตะบอง3จังหวัดที่เราถูกเฉือนออกไปซึ่งจังหวัดเหล่านั้นพูดภาษาส่วยเหมือนกับโคราชซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นคนไทยเขาเป็นคนโคราช แต่เราต้องตัดเขาออกไปเพื่อให้ฝรั่งเศสมันเอาไป เพื่อที่จะรักษาประชาชนและรักษาดินแดนจังหวัดตราดเอาไว้ นี่คือประวัติศาสตร์และข้อเท็จจริง นั่นคือการเสียดินแดนครั้งที่14ของเราคือเสียโสพลพระตะบอง ตรงปอยเป็ดอะไรพวกนั้นนะของเราทั้งนั้นแหละเมื่อก่อนน่ะทำไมมันชื่อปอยเป็ดปอยเป็ดไม่ใช่ภาษาฝรั่งไม่ใช่ภาษา เวียดไม่ใช่ภาษา กัมพูชา ปอยเป็ด เมื่อก่อนมันชื่อปากเป็ด แต่ว่าพวกฝรั่งเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยมันมาอยู่แถวนั้นมันก็ไปออกปลายเป็ดปากเป็ดปลายมันออกปากเป็ดไม่ได้พวกฝรั่งอ่ะมันฝรั่งเศสมันออกปากเป็ดไม่ได้มันก็เลยออกปลายเป็ดปลายเป็ดปลายเป็ดมันออกปากมันก็เลยออกปลายเป็ดในที่สุดก็เลยกลายเป็นปอยเป็ด รัชกาลที่5ใช่ค่ะ ในสมัยนั้นประวัติศาสตร์บันทึกเลยพระองค์ท่านทรงเสียพระทัยอย่างหนักมากที่ต้องเฉือนแผ่นดินให้กับฝรั่งเศส ท่านเสียพระทัยอย่างหนักมากและแต่ ท่านก็รักษาจังหวัดตราดเอาไว้ ดิฉันจึงรู้สึกเสียใจทุกครั้งเวลาพูดถึงแม่ทัพนายกองอลองตองแต่ง ตรงจังหวัดตราดอำเภอเมืองด้วยซ้ำ ตรงท่าเส้นอะไรพวกนั้น ที่มีเขมรกับทุนจีนทุนเทาทหารจีนทหารเทาไทยเทาทุนเทาใจจะอีพวกสารพัดเทาทั้งหลายอ่ะ สร้างคาสิโนค่อมหัวกระบาลประชาชนตรงจุดนั้นแล้วเสือก สร้างถนนจากประเทศไทยตัดแม่งตรงดิ่งไปหาคาสิโนเนี่ย ไม่ว่าใครจะเป็นคนทำก็ตามแต่ไม่ว่ามึงจะลงทุนขนาดไหนก็ตามแต่ กองทัพเรือต้องทุบทิ้ง ผู้บัญชาการทหารเรือต้องทุบทิ้ง ถ้าไม่ทุบทิ้ง มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์อันอัปยศว่าเราเสียดินแดน มันเป็นสัญลักษณ์อันอัปยศว่ากาสิโนมาสร้าง โดยที่เอาดินแดนเราไปและต่อไปในอนาคตเมื่อผู้บัญชาการทหารรงทหารเรือทหารอะไรต่างๆทัพบกเรืออากาศต่างๆพวกคุณแก่จนเดินไม่ไหวแล้วตรงจุดนั้นมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่กัมพูชามันสามารถในการที่จะอ้างเหมือนบ้านหนองจานได้อ้างเหมือนกับบ้าน หนองหญ้าแก้วได้ ประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ง่ายๆตื้นๆแบบนี้ไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือเลยไม่เห็นจำเป็นจะต้องเป็นผู้บัญชาการทหารบกเลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศอาหารอะไรเลยประชาชนธรรมดาเขาก็รู้ ว่าเรื่องดินแดนแว่นแคว้นคือเรื่องสำคัญเรื่องยุทธศาสตร์มันคือเรื่องที่จะต้องยึดเอาไว้ไม่ใช่ปล่อยให้เขามาลาดตะวงลาดตะเวนค่อมหัวกระบาลเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวจังหวัดตราดถ้าเกิดมีชีวิตกันอยู่เนี่ย พวกท่านควรจะลุกขึ้นมาแล้วก็ประท้วง บอกเล่า90เหมือนกับชาวสระแก้วเหมือนกับชาวหนองจานหนองยาแก้วที่เขาลุกขึ้นมาทำและจังหวัดตราดทำอะไรอยู่เนี่ย ทำอะไรกันอยู่ในจังหวัดตราดที่ ทำอะไรกันอยู่ ท่านเจอพี่น้องจังหวัดตราดทำอะไรกันอยู่ ถ้าวันนี้นะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นี่นะไม่รักษาจังหวัดตราดเอาไว้ แต่ไปรักษาจังหวัดศรีโสพลเอาไว้จังหวัดพระตะบองเอาไว้พวกคุณนั่นแหละเป็นเขมร ประชาชนชาวจังหวัดตราดนั่นแหละคุณจะไม่ใช่เป็นคนไทยคุณคือเขมร แต่วันนี้เนี่ย พวกท่านทุกคนเป็นคนไทย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5รักษาจังหวัดตราดเอาไว้เพื่อให้ได้น่านน้ำทะเล การได้น่านน้ำทะเลตรงอ่าวไทยน่านน้ำตรงเกาะกูดน่านน้ำตรงจังหวัดตราดมันมีความหมายอะไร มันมีความหมายสิความหมายที่ทำให้เราต้องมีปัญหากับเขมรตอนนี้นั่นก็คือว่า น่านน้ำตรงนั้น แม้ไม่มีวิทยาการอะไรจะไปเจาะเกาะอะไรต่างๆแต่ปรากฏวิสัยทัศน์อันยาวไกลของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5บูรพกษัตริย์ ท่านรักษาเอาไว้ให้ ไม่ใช่นักการเมืองคนใดรักษา นั่นก็คือ ท่านทรงทราบได้อย่างไรท่านช่างมีวิสัยทัศน์อันยาวไกลรักษาดินแดนตรงจุดนั้นไว้และนั่นคือก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในอ่าวไทยอยู่ที่นั่นและยังไม่ได้ขุดเจาะ ไอ้ก๊าซธรรมชาติที่เชฟรอนมันมาสัมปทานทีละ40ปีทีละ40ปีไปสมัยก่อนๆนั้นมันครบรอบสัมปทานไปครบรอบสัมปทานไปมันไปเจาะอยู่อีกจุดหนึ่ง แต่จุดที่มันยังไม่ได้เจาะคือจุดนี้แล้วพอปัจจุบันโลกมันมีเทคโนโลยีมีดาวธงดาวแถบอะไรต่างๆดาวเทียมค่อมหัวกระบาลเราแล้วมันก็ส่องวิทยาการของดาวเทียมประเทศอเมริกามันชัด มันก็เลยส่องแล้วก็มันดินแดนใคร และมันก็เข้าใจ ว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นครึ่งครึ่งของประเทศกัมพูชากับประเทศไทยมันก็เลยไปเตรียมกับกัมพูชาแล้วมันก็มาเตรียมกับประเทศไทย และมันเตรียมกับประเทศไทยโดยผ่านใครฉันก็ขี้เกียจจะสาธยายเพราะแต่ละคนก็ใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นเดินเป็นเศรษฐีอลังตังแหน่งกันทั้งนั้นอ่ะ เดินเป็นเศรษฐีค่อมหัวกระบาลนักการเมืองกันอยู่ทั้งนั้นอ่ะอีแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวก็ไปตีกอล์ฟกันที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ไปตีกบกันที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ขึ้นไปศาลาที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ไปที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ไปโรงแรมที่เขาใหญ่เดี๋ยวก็ไปร้องเพลงที่เขาใหญ่กันอ่ะอีพวกตีกอล์ฟเขาใหญ่อีกวนตีกอล์ฟเขาใหญ่ทั้งหลายอ่ะ และเมื่อมีเรื่อง คนที่รู้ดีเรื่องนี้คือไอ้ฮุนเซน มันก็เลยทำ MOU ปี 44 กับทักษิณชินวัตร ในวันนั้นเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เคยออกสคสเป็นแผนที่ ซึ่งท่านเขียนสคสที่เป็นแผนที่ คนก็ไม่สามารถที่จะตีความได้เพราะว่าอัจฉริยะไม่ถึง จึงรู้เพียงแค่ว่าท่านส่งสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่สมัยนั้นฉันอายุประมาณแค่20นิดๆฉันไม่รู้เรื่อง21ฉันไม่ค่อยเข้าใจฉันเป็นนักข่าว หลังจากปี44ในหลวงรัชกาลที่9ออกสคสเป็นแผนที่ แล้วแผนที่ประเทศไทยเนี่ย ก็เขียนชัดเลยว่า ขึงตึงตั้งแต่อานช้างอานม้าเนี่ยยาวไปจนถึงเกาะกูดแล้วก็คล่อมไปตรงทะเลตรงจุดนั้นทั้งหมดเลยยาวไปจนถึงเกาะกงอ่ะ นั่นคือประเทศไทย นั่นคือประเทศไทย แผนที่นั้นทุกคนสามารถที่จะไปย้อนดู digital footprint ได้ แผนที่ <coughs> ที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระราชทานเป็นสคสปีใหม่ปีอะไรแผนที่ประเทศไทย ท่านทรงเขียนแต่เราตอนนั้นเนี่ย ฉันอายุน้อยส่วนคนแก่สมัยนั้นก็ไม่ได้มีใครที่ตีข่าวเรื่องนี้เท่าไหร่ ฉันถึงบอกไง ว่าเราอายุเท่าไหร่เราก็จงอย่าแก่ สมองเนี่ยอย่าฟอ นะมีโกโก้ก็กินโกโก้มีอะไรบำรุงสมองก็กินบำรุงสมองไปเพราะสมองเท่านั้นที่จะทำให้ เรายังสามารถในการที่จะพูดอะไรแล้วก็รักษาและก็นำเสนออะไรได้ แต่ขณะเดียวกันหลังจาก MOU 44 ตอนสมัยนั้นนักการเมืองเนี่ยตามทักษิณแซ่อวยหมดวันนั้นทักษิณคือพระเจ้า ปี 44 ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีมันคือพระเจ้าของประเทศไทยประชาชนแม่ง 80% ในประเทศนี้ชูทักษิณจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญสมัยนั้นเนี่ยตัดสินคดีซุกหุ้นออกมาแบบแปลกๆ แล้วก็เป็นตราบาปมาจนวันนี้ และ MOU 44 นั่น มันจะสอดรับหรือสอดคล้องกับ MOU 43 หรือไม่อย่างไรอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า MOU 2 ฉบับนั้นมันแปลกๆมันเป็นไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน ก็คุณอนุทินใช่ไหมพรรคภูมิใจไทยใช่หรือเปล่า ที่วันก่อนรับหนังสือหน้าสภาผู้แทนราษฎรก่อนจะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีบอกมึงจะยกเลิก MOU 2 ฉบับนี้ พอมาถึงเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐบาล MOU เป็นสิ่งที่จะต้องเข้าไปสู่การพิจารณาและจะนำไปให้ประชาชนตัดสินใจตอนเลือกตั้ง เอ้า MOU 2ฉบับนี้ประชาชนจะอ่านแตกได้ยังไงกันมันเป็นเรื่องความรับผิดชอบของครม.ของรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีถ้าคุณเห็นว่าเรื่องนี้มันไม่เคยเข้าสภาเรื่องนี้มันไม่เคยเข้า ให้ประชาชนได้เห็นมาก่อนสภาเป็นผู้แทนประชาชนเมื่อสภาไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรแปลว่าเข้าครม.แล้วก็ยกเลิกได้เลย เรื่องกล้าหาญกล้าหาญทำไมไม่รู้จักทำ ไอ้เรื่องที่ทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่กล้าหาญทั้งสิ้นไอ้เรื่องกล้าหาญกล้าหาญแบบนี้ทำไมไม่รู้จักทำ เราเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐบาลที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องกัมพูชา ประชาชนคาดหวังกับเรื่องการแก้ไขปัญหาอธิปไตยมากที่สุดประชาชนไม่ได้คาดหวังให้คุณมานั่งแก้ไขปัญหาปากท้อง ทุกวันนี้ปากท้องประชาชน8จังหวัดคุณยังแก้ไม่ได้เลย จ่ายเงินเยียวยาให้ประชาชนจ่ายแค่ 5,000 จ่ายแค่ 2,000 ยังจะพอยาไส้อะไรกับประชาชนเขาล่ะ ขนาดประชาชนชาวบุรีรัมย์ยังด่าครม.ที่บุรีรัมย์เลยขนาดประชาชนชาวศรีสะเกษชาวสุรินทร์ยังด่า บรรดารัฐมนตรีที่ลงจังหวัดศรีสะเกษลงจังหวัดสุรินทร์เลย ทำไมล่ะก็คุณเนี่ยขนอพยพขนย้ายเข้ามา กี่เดือนเข้าไปแล้ว2 เดือนเข้าไปแล้ว2 เดือนกว่าเข้าไปแล้วคุณให้เงินเขา 5,000 คุณให้เงินเขา 2,000 ถามว่าให้เอาไปทำอะไรซื้อเมี่ยงกินเหรอ คุณลองคิดที่สมองอ่ะคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีคุณลองคิดสิว่าเงิน 2,000 ใช้ทำอะไรได้ เงิน 5,000 ใช้ทำอะไรได้ คุณลองคิดสิ แล้วประชาชนเนี่ยในพื้นที่8จังหวัดนั้นน่ะ ถ้าเขาจำเป็นต้องอพยพขนย้ายอ่ะ มันไม่ใช่ประชาชนทั้งประเทศมันเป็นประชาชนจำนวนหนึ่งเท่านั้น คุณไม่ให้เขาไปล่ะครม.อนุมัติทีเดียว30,000 40,000 20,000ขึ้นไปมึงก็ให้เขาไปสิครัวเรือนละ หรือว่าคนละ คนละหมื่นคนละ 20,000 ให้เขาไปสิ ที่ถนนพระราม2ซ่อมแรมซ่องอีบอะ บริษัทอะไร 2-3 บริษัทคอลแลบกันนั่นน่ะ คุณก็จ่ายงบไปจ่ายงบไปจ่ายงบไปถมจนไม่เต็มทุกวันนี้ ใช่ไหมล่ะ ที่ก่อสร้างสภาเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวฝนรั่ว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 อีกแล้วสร้างไม่เสร็จเสร็จปุ๊บต่ออายุการก่อสร้างเราก็ถมเงินไปถมเงินไปขยายอายุขยายเวลาขยายงบประมาณถมเรายังถมได้เลย แต่ว่าทำไมอ่ะ ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดบุรีรัมย์แท้ๆด้วยนะ สระแก้วอย่างเงี้ย จังหวัดต่างๆเหล่านี้ที่เขาอยู่ในเขตอัยการศึกอ่ะมันไม่กี่อำเภอเลย ไม่ใช่ประชาชนทั้งจังหวัดด้วย ทำไมคุณ มาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณไม่ใช้อำนาจให้มัน ตรงปกตรงสเปคแล้วใช้อำนาจให้มันตรงกับอำนาจของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอ่ะ คุณก็อนุมัติงบประมาณไปสิแล้วงบประมาณไม่ใช่ของพ่อโคตรแม่คุณด้วย รัฐมนตรีทั้งหลายงบประมาณไม่ใช่เงินคุณงบประมาณเป็นเงินภาษีประชาชน ใช้ให้มันเกิดประโยชน์และถูกต้องและการที่ใช้งบประมาณกับพื้นที่ชายแดนนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยไม่ว่าอะไรด้วย งบประมาณจัดการเกี่ยวกับดินแดน ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจรัฐบาลไม่รู้สึกอายบ้างเหรอคะว่าอนุมัติงบประมาณให้กับกองทัพต่างๆรวมกันทั้งหมดเนี่ย ใช้แค่800 ล้านน่ะอายบ้างไหม อายบ้างไหม อายบ้างหรือเปล่า เรื่องอธิปไตยเรื่องดินแดนเรื่องแว่นแคว้นเรื่องทหารเรื่องประชาชนอนุมัติงบประมาณ800 ล้าน อายไหมคะท่าน ดิฉันถามนิดเดียวว่าพวกท่านเนี่ยเสนาบดีรัฐมนตรีนั่งอยู่ในครม.หน้าตางานกันทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วยอายไหม อายไหมถามจริงๆ ท่านรู้ไหม ยุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงเนี่ย ประเทศกำลังอยู่ในภาวะสงครามแต่ครม.อนุทินชาญวีรกุลอนุมัติงบประมาณ800 ล้าน เพื่อจัดการปัญหาเกี่ยวกับชายแดนให้ทหารได้ใช้เงิน800 ล้าน ประเทศกัมพูชาเนี่ย นะมันได้ยินคำว่า800 ล้านมันนั่งหัวเราะงอหงายเลยนะนั่งกงยาดองแล้วหัวเราะใส่หน้าเลยถ้าเกิดเจอหัวนายกรัฐมนตรีมันอาจจะถุยน้ำลายใส่ก็ได้นะเพราะว่าไอ้ฮุนเซนมันเป็นคนที่ซกมกอยู่แล้วไง คือมันดูถูกดูแคลนเอาเลยแหละว่าประเทศไทยแม่งจะรบกับกูอนุมัติเงิน800 ล้าน มันหัวเราะงอหงายเลย มันประเมินทหารไทยเราต่ำเลย มันประเมินศักยภาพกองทัพเราอย่างต่ำเลย มึงอนุมัติ800 ล้านทำไมกลัวชนะเขมรเหรอ กลัวชนะเขมรหรือไง ขณะเดียวกัน พอบรรดาภาคประชาชนอะไรต่างๆเขามีเงินบริจาค จะไปทำโน่นจะไปทำนี่จะไปทำนี่เสือกไปเบรกเขาบอกว่าอย่าทำเลยงบประมาณหลวงมีเดี๋ยวรัฐบาลจะขายหน้าเอาอีนี่ แทนที่จะระดมความสามัคคีจากประชาชน มีสักกี่ครั้งล่ะที่ประชาชนจะสามัคคีกัน ในการที่จะรักษาอธิปไตยรักษาดินแดนได้ขนาดนี้มันมีสักกี่ครั้ง มันมีอีกสักกี่ปีแล้วที่เราจะทะเลาะกับเขมรแบบนี้มันมีอีกสักกี่ครั้งที่เขมรมันจะมาตีหัวเข้าบ้านเราแบบนี้มันมีสักกี่ครั้ง มันก็มีครั้งนี้แหละถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ได้มันก็ตีวัดพระแก้วเราแล้ว แล้วเป็นอะไรกันมากไหมน่ะ ประชาชนเขารำคาญความเป็นนักการเมืองคุณก็ทำตัวเป็นนักการเมืองกลางกันอยู่นั่นแหละ เป็นอะไรกันมากไหม ปัญหาอยู่ที่ตะเข็บชายแดน เรียง priority สำคัญก็คือเรื่องที่หนึ่งการแก้ปัญหาชายแดนความมั่นคงสำคัญที่สุด เรื่องที่สองคือเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ หาใช่เรื่องการหาเสียงทางการเมืองไม่ หาใช่เรื่องของการตะเวนไปตามเขตผู้สมัครสสใหม่ไม่หาใช่การที่ไปเปิดตัวสสใหม่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้โดยระดมผู้ว่าราชการจังหวัดมานั่งซูฮกจกกระเปดไม่ใช่ ภารกิจหลักของรัฐบาลชุดนี้คือแก้ปัญหาเขมรให้ได้ แล้วจะแก้ได้กี่โมง วันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นอะไร คุณเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ คุณเป็นอะไรคุณเป็น เบอร์หนึ่งสูงสุดของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ประเทศ คุณเป็นอะไรคุณเป็นนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจสูงสุดของการบริหารรัฐาธิปัตย์ คุณไม่ได้ผัวเพชรคุณไม่ใช่ผัวเจ๊จ๋าอย่างเดียว คุณไม่ใช่ผัวเจ๊จ๋าอย่างเดียวเดินอีหลองตองแต่งอยู่นั่นแหละ คุณจะต้องเป็นยังไงล่ะนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี จะต้องวอรูมกันหรือจะต้องวอรูมกับกองทัพ ที่กองบัญชาการ ตรงตะเข็บชายแดนเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการแก้ไขปัญหาชายแดน เพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้นมันเป็น unity เป็นเอกภาพ นายกรัฐมนตรีควรอย่างยิ่งในการที่จะ สุมหัวประชุมกันกับผู้บัญชาการเหล่าทัพบ่อยๆภาพเหล่านั้นเนี่ยจะต้องให้เห็นบ่อยๆไม่ใช่ให้เห็นว่าปัญหาทางกัมพูชาเป็นเรื่องของการจอมพลังเป็นเรื่องของเจ๊เอ๋ อลงชงเจ๊งกันไปไอ้ลงชงเจ๊งกันมาเดี๋ยวฉายหนังเดี๋ยวเปิดเสียงหมาหอนไอ้ลงชงเจ๊งไอ้ลงชงเจ๊ง มันไม่ใช่ ใช่ไหม อ้าวอีสันขวานนี่ก็เดี๋ยวตบกระบาลกิ้งเลย